เคยลองเอ่อ คิดเล่น ๆ ไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเราตื่นมาแล้วพบว่าไม่ต้องทำงานเพื่อหาเงินอีกต่อไป โลกเราจะเป็นยังไง นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลยครับ จากแหล่งข้อมูลที่ไปวิเคราะห์วิสัยทัศน์ของอีลอน มัสก์ที่บอกว่า เอ ไอ กับหุ่นยนต์เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนโลกแบบพลิกทุกอย่างที่เราเคยรู้จักเลย
ใช่เลยค่ะ และที่น่าทึ่งคือรายงานนี้ไม่ได้มองแค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะคะ แต่มองลึกลงไปถึงแก่นปรัชญาเลยว่า เราจะเปลี่ยนจากโลกที่ขับเคลื่อนด้วยเอ่อความขาดแคลน ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ได้ยังไง แล้วก็มีประเด็นสำคัญคือแนวคิดที่เรียกว่ารายได้สูงทั่วหน้า หรือ ยู เอส ที ไอ ซึ่งมันไปไกลกว่า ยู บี ไอ ที่เราเคยเคยได้ยินกันมาเยอะเลยนะคะ
น่าสนใจมากครับ
และสุดท้ายเราจะมาช่วยกันหาคำตอบว่า ถ้าไม่ต้องทำงานแล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้ยังไง แล้วต้องเตรียมทักษะอะไรบ้าง
โอเคครับ งั้นมาเริ่มตรงจุดเปลี่ยนที่ว่าเศรษฐกิจจะอุดมสมบูรณ์ได้ยังไงก่อนเลย ในรายงานเขาชี้ประเด็นหลักว่าปัจจัยการผลิต สาม อย่างกำลังจะมีราคาถูกลงมากๆ จนจนแทบจะฟรีเลย อย่างแรกคือแรงงานที่หุ่นยนต์ฮิวแมนอยจะเข้ามาทำแทน
อือฮึ
สอง คือสติปัญญาที่ เอ จี ไอ จะคิดแทนเรา และ สาม คือพลังงาน จากพวกพลังงานหมุนเวียนที่จะถูกมาก
ใช่ค่ะ
ๆ พอต้นทุนทุกอย่างมันเข้าใกล้ศูนย์แบบนี้ ระบบเศรษฐกิจเดิมๆก็คงก็คงใช้ไม่ได้แล้ว
ตรงเนี้ยล่ะค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก เพราะมันนำไปสู่แนวคิด ยู เอช ไอ หรือ Universal High Income ในรายงานเขาเปรียบเทียบไว้ชัดเจนมากเลยนะคะ ว่า ยู บี ไอ หรือรายได้พื้นฐานทั่วหน้าเนี่ย มันเหมือนเป็นพื้น ที่คอยพยุงไม่ให้เราอดตาย
ครับครับ
แต่ ยู เอช ไอ คือเพดานที่สูงมากพอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมั่งคั่งหรูหราได้เลย
เดี๋ยวนะครับ ฟังดูดีจนแทบไม่น่าเชื่อเลย รายได้สูงทั่วหน้าเนี่ย แล้วแล้วเงินจะมาจากไหนครับ มันจะไม่ทำให้เงินเฟ้อมหาศาลเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือรายงานอธิบายว่าแหล่งทุนมันจะต่างไปโดยสิ้นเชิงเลย มันไม่ได้มาจากภาษีของคนทำงานอีกต่อไป แต่จะมาจากภาษีที่เก็บจากผลผลิตของหุ่นยนต์และ เอ ไอ
อ๋อ
หรือที่เขาเรียกว่า Robot Tax นั่นเองค่ะ
Robot Tax
ใช่ค่ะ เมื่อความมั่งคั่งถูกสร้างโดยเครื่องจักร รัฐก็จะเก็บภาษีจากตรงนั้น แล้วก็กระจายกลับมาให้มนุษย์ทุกคน เพื่อให้มีกำลังไปซื้อสินค้าและบริการที่เครื่องจักรผลิตขึ้นมาอีกที
โอเค พอเห็นภาพเรื่องเศรษฐกิจแล้วครับ แต่มันก็พาเราไปสู่คำถามที่ที่อาจจะน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ
ค่ะ
คือถ้าเราแก้ปัญหาปากท้องได้แล้ว เราจะทำอะไรกับตัวเองล่ะครับ มันเหมือนวิกฤตตัวตนครั้งใหญ่เลย
เขาเรียกสิ่งนี้ว่า วิกฤตแห่งความหมาย หรือ meaning crisis เลยค่ะ
วิกฤตแห่งความหมาย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็นำแนวคิดของนักปรัชญาชื่อ Bernard Suits มาอธิบายซึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าชีวิตคือเกม โดยนิยามการเล่นเกมว่าคือ ความพยายามโดยสมัครใจที่จะเอาชนะอุปสรรคที่ไม่จำเป็น
อุปสรรคที่ไม่จำเป็น
ในโลกอนาคตเนี่ย เอ ไอ จะจัดการทุกอย่างที่มีประสิทธิภาพให้เราหมดแล้ว สิ่งที่เหลือให้มนุษย์ทำก็คือการสร้างคุณค่าจากสิ่งที่ไม่มีประสิทธิภาพ แต่ให้ความหมายและความท้าทายแทน
อ๋อ ผมนึกภาพออกเลย มันเหมือนกับการเลือกเดินขึ้นเขาแทนที่จะนั่งกระเช้าไฟฟ้า
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย
ทั้งที่เป้าหมายคือไปถึงยอดเขาเหมือนกัน แต่วิธีที่ยากกว่ามันกลับให้ความรู้สึกเติมเต็มมากกว่า เหมือนผมที่ชอบต่อโมเดลเรือรบ คือมันไม่มีประสิทธิภาพเลย สั่งซื้อสำเร็จรูปก็ได้ แต่ความสุขมันอยู่ระหว่างทางนี้เอง
นั่นแหละค่ะ ชีวิตจะเปลี่ยนจากโหมดเอาตัวรอด ไปเป็นโหมดสร้างสรรค์อย่างเต็มรูปแบบ
แสดงว่าผมซ้อมรับมือยุคใหม่โดยไม่รู้ตัวนะเนี่ย
<laughs> ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วทักษะอะไรล่ะ ที่จะทำให้เราเล่นเกมของชีวิตในยุคใหม่นี้ได้ดีที่สุด ซึ่งมันไม่ใช่ทักษะเพื่อไปสมัครงานอีกต่อไปแล้ว
นั่นสิครับ ถ้าไม่ต้องสมัครงานแล้วเราต้องเรียนรู้อะไรกันแน่ ในรายงานคงต้องมีเข็มทิศให้เราบ้างใช่ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ เขาสรุปมาเป็น ห้า ทักษะความเป็นมนุษย์ขั้นลึกที่น่าสนใจมาก ข้อแรกคือความฉลาดทางอารมณ์และการสร้างสัมพันธ์ค่ะ เพราะเมื่อธุรกรรมต่างๆ ถูกจัดการโดย เอ ไอ การเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์ด้วยกันเองจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามหาศาล
อืม จริงด้วยครับ
ข้อ สอง คือบุคลิกภาพแบบ autotelic คือความสามารถในการมีความสุขจากตัวกิจกรรมเอง โดยไม่ต้องมีรางวัลภายนอกอย่างเงินเดือนมาล่อ
โอ้โห ข้อ สอง นี่ท้าทายมากเลยนะ สังคมเราทุกวันนี้ถูกสร้างบนระบบรางวัลจากภายนอกทั้งหมดเลย ทั้งเกรด ทั้งตำแหน่ง ทั้งเงินเดือน นี่เหมือนต้องรื้อโปรแกรมที่ถูกปลูกฝังมาทั้งชีวิตเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลย ข้อ สาม คือปรัชญาและการสร้างโลกภายในค่ะ คือการฝึกตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราตื่นมาทำไม และก็สามารถสร้างเรื่องเล่าให้ชีวิตตัวเองได้
ครับ
ข้อ สี่ คือ ทักษะทางกายภาพและงานฝีมือ พอยิ่งโลกเป็นดิจิทัล มนุษย์จะยิ่งโหยหาการสัมผัสจับต้องได้ กีฬา งานไม้ งานปั้น จะกลายเป็นพื้นที่แสดงตัวตนที่สำคัญ และข้อสุดท้ายคือการสร้างชุมชนค่ะ เมื่อไม่มีที่ทำงานเป็นศูนย์กลางแล้ว เราต้องเรียนรู้ที่จะสร้างเผ่าของตัวเองขึ้นมาใหม่ เพื่อต่อสู้กับความเหงา
ฟังทั้งหมดแล้วมันเหมือนกับว่านี่ไม่ใช่จุดจบของมนุษย์นะ แต่เป็นเป็นจุดจบของยุคแห่งแรงงาน แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่เราจะได้เป็นตัวเองอย่างแท้จริง
เป็นศิลปิน เป็นนักปรัชญา
ใช่ใช่ เป็นนักสำรวจโดยไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องอีกต่อไป
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วรายงานนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังมาก ให้เราไปขบคิดกันต่อ เขาบอกให้เราลองถามตัวเองดูว่า ถ้าพรุ่งนี้คุณมีเงินพันล้านและไม่ต้องทำงานอีกเลย คุณจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำอะไร
อืม
คำตอบของคำถามนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เราควรเริ่มฝึกฝนทักษะเพื่อทำมันให้ดีที่สุดตั้งแต่วันนี้
นี่คือการเตรียมตัวที่แท้จริงสำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงสุดยอดเลยครับ